สวัสดีช่วงสายๆของวันอาทิตย์นะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันพักผ่อนของหลายๆคน ก็ขอให้มีความสุขในการพักผ่อน เราเจอกันวันนี้ก็ผมอยากจะย้อนรอยไปถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ก่อนที่เราจะมีนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ในการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาที่จะถึงนี้ ผมย้อนไปถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 คนนั้นคือพันตำรวจโท ดร.ทักษิณ ชินวัตรของเรานั่นเองนะครับ เรามาฟังเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในยุคของท่านดู เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมีหลายคนสนใจมากว่ามันมีความเป็นมาอย่างไง ทุกคนก็คงจะได้ยินแต่ชื่อสนามบินสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ มีแต่เรื่องราว มีแต่ปัญหา มีแต่อะไร ผมเริ่มมาจากท่านนายกรัฐมนตรีตั้งแต่สมัย 2000 ประมาณ 2500 อ่ะ สฤษดิ์ ธนรัตน์ จอมพลถนอมอะไรมานู่นไล่มา นายควงอภัยวงศ์ นายสัญญาธรรมศักดิ์ พลเอกเกรียงศักดิ์ พลเอกเปรม พลเอกชาติชาย ต่อมาก็ปฏิวัติพลเอกสุจินดามาเป็น แล้วก็คุณอานันท์ แล้วก็มาคุณบรรหาร คุณชวลิต คุณชวน แล้วก็มาถึงท่านนายกทักษิณของเรา สมัยนู้นตั้งแต่สฤษดิ์ธนรัตน์ก็เขามีแผนเขียนสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ คือแผนพัฒนาประเทศ ว่าเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหน ก็หนึ่งในนั้นก็คือสนามบินศึกษากันมาว่าจะต้องสร้างที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จ้างฝรั่งจ้างอะไรมาศึกษา นายกรัฐมนตรีที่ผมกล่าวถึงมาทุกคนเนี่ยก็ศึกษาแล้วก็ได้เวนคืนที่ดินที่ตั้งเป็นสนามบินอยู่ทุกวันนี้ก็คืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ศึกษามาเรื่อย จนมาถึงผมเอาสั้นๆถึงช่วงนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นท่านคงได้ยินยุคฟองสบู่แตก ก็คือประเทศไทยเราสถาบันการเงินอะไรล้มระเนระนาดเศรษฐกิจพังพินาศ ถึงขั้นต้องไปกู้เงินจาก IMF จนมาก ประชาชนเดือดร้อนทั่วหน้า ทำมาหากินลำบากมากช่วงนั้น ประเทศก็กำลังจะมืดมน ก็มีอัศวินขี่ม้าขาวมา นั่นก็คือท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ชินวัตรของเรา นายชวนหลีกภัยยุคฟองสบู่แตกเมื่อปี 2540 พรรคไทยรักไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2541 และมาชนะการเลือกตั้งในปี 2544 ด้วยจำนวนสส 246 ถ้าผมจำตัวเลขผิดก็ประทานโทษ ประเทศชาติอยู่ในภาวะวิกฤต เงินไม่มี เศรษฐกิจฝืดเคือง พอท่านดร.ทักษิณเข้ามาปี 2544 นี่ก็เริ่มคิดแผนละ ประกาศเอาชนะกับความจน เพราะท่านมองเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีภาคการเกษตรที่แข็งแกร่ง ท่านมองว่าข้าวของเราเนี่ยยังไงก็ไม่ขาด ขายได้ คนทุกคนทั่วโลกกินข้าวหมด แล้วทำไมเราจะต้องจน ท่านก็ให้ความสำคัญกับภาคเกษตร การศึกษาอะไรควบคู่กันไปในนั้น และหนึ่งในนั้นก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ ต้องสร้างให้เสร็จในสมัยท่าน ประกาศเป็นวาระแห่งชาติในการสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ เพราะทุกนายกที่ผ่านมาสร้างไม่ได้ ไม่มีตังค์ ติดปัญหานู่นนั่นนี่ไปหมด พอมาถึงท่าน ท่านมองเห็นว่าประเทศมันจะพัฒนาหนึ่ง มันต้องประกอบด้วยสนามบิน ซึ่งเป็นหน้าตาของประเทศ ท่านก็เลยเรียกสัญญามาดู ปรากฏว่ามูลค่าในการก่อสร้างสมัยนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 45,000 ล้าน แบบไม่ใช่สัญญาโทษที เรียกแบบมาดูว่าคนที่เขาเขียนไว้ก่อน พอดีท่านเห็นว่ามันแพงเกินไป ไม่สามารถที่จะทำได้ มันใช้เงินเยอะเกินไป เพราะตอนนั้นมันมืดมนไง ประเทศฟองสบู่แตกจากปี 40 มาเนี่ย หาเงินยังไม่ได้เลย เพราะท่านเข้ามาใหม่ๆ แต่ท่านมองเห็นแล้วว่าท่านเอาแบบมาแก้ปุ๊บ จากสัญญาจากแบบที่มีโครงการก่อสร้างมูลค่า 45,000 ล้าน ท่านแก้แบบลงมาปุ๊บ ลดลงมาเหลือ 36,000 ล้าน ประมาณนั้น และก็ได้ของเพิ่มขึ้น รันเวย์อะไรเพิ่มขึ้นทุกอย่าง คือไม่เหมือนแบบเมื่อก่อน แบบที่คนก่อนเขาทำไว้ ท่านก็เลยตัดสินใจทำตั้งแต่วันนั้นเลยปุ๊บ พระราชทาน อัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงวางศิลาฤกษ์วันที่ 19 มกราคม ปีใหม่ที่จะถึงในวันเนี้ย ครบรอบ 20 กว่าปี 24 25 ปีเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9ก็ทรงประทานนามใหม่ เปลี่ยนจากสนามหนองงูเห่าเป็นสุวรรณภูมิ ซึ่งแปลว่าแผ่นดินทอง เสาเข็มเริ่มตอกเริ่มนับหนึ่งมาตั้งแต่วันนั้น ภาคเกษตรทั้งหลายนโยบายของท่านทักษิณกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคสร้างโอท็อปสร้างอะไรท่านหาเงินท่านกู้เงิน ไปคุยกับญี่ปุ่นเรื่องสนามบินถ้าญี่ปุ่นไม่ให้ ท่านก็จะเอาแบงก์ของไทยเราเนี่ยมาทำเอง สมัยนั้น ทั้งที่ยังไม่มีตังค์นะ ก็ตัดสินใจปุ๊บท่านมองเห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้ ท่านมีแหล่งเงินกู้ ท่านสามารถไปคุยกับคนนู้นคนนี้ได้ ประเทศนู้นประเทศนี้ได้ ถ้าไม่มีคุยกับคนไทยด้วยกันเนี่ยแบงค์ที่เมืองไทยเนี่ย แล้วก็เอา สถาปนิกก็คือคนเขียนแบบก็คือเป็นต่างชาติ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้คนไทยมีส่วนร่วมทั้งหมด ไม่ว่าสถาปนิกไม่ว่าวิศวกร ของใช้อะไรทั้งหลายหินอิฐหินปูนทรายเน้นของที่เมืองไทย ออกแบบมาเพื่อให้ความเป็นไทย ตั้งแต่ศาลาทรงไทยประเทศ ตั้งแต่ ยักษ์ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยเราก็รู้ดี ท่านทั้งหลายก็เคยเห็น มียักษ์12 ตนที่สนามบินสุวรรณภูมิออกแบบมา นั่นแหละคือหน้าตาของประเทศตั้งแต่วันนั้น ตั้งก็ทำมาเรื่อย เมื่อคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยอาของคุณธนาธรนี่แหละ <laughs> ท่านก็จบวิศวะเหมือนกันก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคม ต้องไปคุมงานเองทุกเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันอะไรไม่มีเลยท่านทำงานตลอดระยะเวลา จนใช้เวลา 4 ปีเต็ม สนามบินสุวรรณภูมิเสร็จเรียบร้อย ท่ามกลางปัญหาเยอะแยะวุ่นวาย คนต่อต้านก่อนหน้านั้นเนี่ยต่อต้านกันมาเพียบแล้ว เมื่อก่อนอย่าลืมว่าในภูมิภาคเนี่ยมีสนามบินที่เดียวก็คือชางฮีที่ของสิงคโปร์เนี่ย ใหญ่สุด เครื่องบินมาลงเยอะที่สุด ใครจะมาภูมิภาคนี่ต้องไปลงสิงคโปร์หมด นั่นแหละ มันก็มีบางส่วนที่ต่างชาติเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราสร้างก็สนับสนุนเงินด้าน NGO มาต่อต้าน แต่ท่านดร.ทักษิณทำสำเร็จ ในปี 48 ใช้เวลา 4 ปีเต็มพอดี หลังจากฟองสบู่แตกปุ๊บเราไม่มีตังค์ในสมัยนายชวนเราต้องไปกู้เงิน IMF แต่ปรากฏว่าท่านทักษิณเข้ามาปุ๊บหนึ่งสมัยปุ๊บเราสามารถคืนทุนใช้หนี้ IMF หมดภายในหนึ่งรัฐบาล แล้วก็ได้กำไร จากการโอท็อปอะไรโครงการต่างๆนี่ เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลย นี่คือความสามารถของท่าน ดร.ทักษิณของเรา ใครจะว่ายังไงก็ช่างนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นซึ่งปฏิเสธไม่ได้ ทุกท่านคงรู้ดี พอปี 2548 ท่านจะ เริ่มดำเนินการต่ออีกสมัยหนึ่ง ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย 377 เสียง ประเทศไทยนี่ทะยานจากเสือจากไม่มีอะไรท่านประกาศเลยว่าจะเป็นเสือตัวที่5รองจาก สิงคโปร์ ไต้หวันฮ่องกง เกาหลีใต้เนี่ยพวกเนี้ยสมัยนู้นเป็นประเทศที่มาแรง พัฒนาเร็วมากท่านประกาศเลยจะต้องไปติด1 ใน 5นั่นคือเสือตัวที่5ทุกอย่าง ประเทศเปิดทุกคนมองเห็นประเทศไทยสนามบินสุวรรณภูมิเปิดเป็นหน้าตาของประเทศทุกคนภาคภูมิใจมากเหมือนกับนักกีฬาโอลิมปิกที่ได้เหรียญทองมามันเป็นความภูมิใจของพี่น้องคนไทยทุกคน แบบใดแบบนั้นแหละ ท่านดูว่านักกีฬาไปแข่งแล้วได้เหรียญโอลิมปิกมาเนี่ยท่านชื่นใจไหม ประเทศไทยของเราสนามบินสุวรรณภูมิก็เช่นเดียวกันทำเสร็จแล้วเป็นหน้าตาของประเทศทั่วโลกบินมาสายการบินทั่วโลกเริ่ม บินทดลองปุ๊บท่านนายกทักษิณเอาคณะรัฐมนตรีบุคคลสำคัญทั้งหมด ขึ้นเครื่องบิน บินจากดอนเมืองไปลงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วบินต่อไปที่ภูเก็ตเพื่อให้ชาวโลกได้เห็น นี่ หลังจากนั้นมาเศรษฐกิจอะไรทุกอย่าง ฟูเฟื่องขึ้นมาแบบ เห็นได้ชัด ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มคำว่ายิ้มสยามประเทศไทยนั้นพูดได้เต็มปากเลยคือสมัยท่านนายกทักษิณชินวัตรเมื่อปี 2544 ถึง 48 ทุกคน มีการมีงานทำเด็กส่งไปเรียนต่างประเทศ เที่ยวบินปฐมฤกษ์จากทั่วโลกเริ่มทดลองการบินบินไปสิงคโปร์บินไปเกาหลีใต้บินไปยุโรปบินไปอเมริกา แต่อนิจจา ประเทศไทยของเรากำลังจะไปได้ดี ท่านเตรียมที่จะเปิดปลายเดือนกันยายน เมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นมาเมื่อวันที่ 19 เงาปีศาจร้ายปกคลุมประเทศไทย ดร.ทักษิณ ชินวัตรโดนยึดอำนาจขณะไปประชุมต่างประเทศ สนามบินสุวรรณภูมิมาเปิดใช้บริการวันที่ 25 กันยายน 2549 หลังจากนั้น 9 วัน โดยไม่มีคนที่ชื่อทักษิณ ชินวัตรเข้าร่วม ท่านคิดดูเอาเองแล้วกัน ว่าประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะบอก ตั้งแต่นั้นมาประเทศไทยตกต่ำมาตลอด การพัฒนาอะไรแทบหยุดชะงัก แบบลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอด ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเล่ามาถึงตรงนี้แล้วผมไม่อยากเล่าต่อ เพราะผมเจ็บปวดมาก ถ้าปล่อยให้ท่านพัฒนาประเทศตั้งแต่วันนั้น รับรองประเทศไทยเราไม่อยู่สภาพนี้แน่นอน ประชาชนไม่อยู่อย่างแบบนี้แน่นอน ต้องดีกว่านี้หลายเท่า ระบบการศึกษา ระบบโลจิสติกส์ต่างๆ เชื่อมต่อหลายหัวเมือง ประเทศไทยจะเป็นคนที่ประเทศที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ ทุกประเทศอยากมาลงทุน ท่านฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง ก็ให้ลองคิดดู ถ้าถือว่าเรื่องนี้มันมีประโยชน์เป็นความรู้ก็แชร์ไปให้พวกเรารับทราบ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสนามบินสุวรรณภูมิเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นคนสร้าง ผมเล่าคร่าวๆแค่นี้ให้ทุกท่านได้รับทราบ ให้ทุกคนเก็บไว้เป็นข้อมูลรำลึกถึงท่านอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ได้ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติมากมาย ปัจจุบันอยู่ในเรือนจำซึ่งความผิดท่านไม่ได้เกิดก่อขึ้นแม้แต่น้อยเดียว ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ สวัสดีครับ